ครับ มื้อนี้เฮาสิมาหว่านแห
เอามันได้นะลูกนะ เบ้อ บักหล่า หากินเก่งๆ ปึ๊บ พุ้นน่า โตบักใหญ่
ๆ ของก่อน
วะ เบ้อ นั่งรอ นั่งรอ พุ้นน่ะ เสื้ออ้ายเปื้อนบ่เป็นหยังดอก เสื้อลงขี้ตมได้ ไป ตัวใหญ่ๆ จ้ะบัดเนี่ย เบ้อ ลุ้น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  ใหญ่บ่ ใหญ่บ่ ปู โอ้ย เข้าท่า เข้าท่า เอ้ย เขาฟังแล้ว เร็วๆ เร็วๆ มันลูกชายล่ะ บู ได้อีหลีว่ะ เก่งว่ะ สุดยอด สุดยอด ใส่เบิ่งเด้อ โอ้ย นั่น สุดยอดฝีมือ เก่งมาก เก่งมาก
เด้ ตัวส่ำใด
ส่ำแขนพุ้นน่ะ โลกว่าได้ ตัวใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ปะ โอ้ เปิ้น เร็วๆ เร็วๆ เอาอีก โอ้ ว้าย หลุด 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 เออ สุดยอด สุดยอด เก่ง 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 นั่นนั่น อยู่แจ เออ นั่นอยู่แจนี่ก็มีบ่นะแจเนี่ย นี่ ได้ปะ ฮะ เอาหนีซ้ำปะ ใหญ่ปะ โอ้ย เก่งแท้ปะ
นั่น
เอา เอา เอามันได้
ไอ้ตัวมา เห็นไอ้เกดบ่
กำแน่นๆ ต่อฟ้า คือกำ
กำบ่คอนี่
ได้ปะ ใส่เบิ่งดู เอามาโชว์ดู ฮะ เอา
นั่งครับ อันถ่ายคลิปครับ
มาโชว์เบิ่งดู
ถ่ายคลิปอยู่ครับ ถ่ายคลิป ครับ
เอามาโชว์เบิ่งดู ใหญ่ส่ำใดอะ
ใหญ่เนาะพุ่นน่ะ
ใหญ่กว่าของอีหยักอยู่
ว้าย ว่าจังได๋ เขาว่า ตอบแม่
พูน ใหญ่กว่าของเจ้าของอยู่
แต่
ครับ ครับ
เว้ย หากินเก่งไว้หน่อย
ๆ เอาไว้ เอาไว้สิล่ะ
เอา ขวดเขาแห้งๆ ไวๆ ไหมลูก นั่น สู้น้องให้ได้เด้อ เร็วๆ เร็วๆ ฟ้าเอาอันวิ่งน่ะรัดเอาลูก เออ ยกขึ้นก่อน ยกไม้ขึ้นก่อน
ปลาดอกไม้ทางอันซิลิโคนแตก
ได้ปะ ใช่ เบิ่งดู เบิ่งดู ใหญ่ปะ บุ้ย ได้อีกแล้ว ฟ้า อย่ายอมแพ้
แล้วเมื่อกี้ก็ยังปลา
มันงูเว้ย เฮ้ย งูปลาอีหล่า
เอาดีๆ โอ้ย ซ่อนย่านปลาเข้าได้น่ะ ขี้ย่านน้ำ ขี้ย่านน้ำทั้งขี้ย่านปลาเนาะ แต่ว่าอยากเล่นนะ
ท่านสิมาหาปลาก็บ่ใส่กางเกงขาสั้นมาเด้ ทำไมก็มันเอากางเกงให้ก็ได้
เปลี่ยนถอดเปลี่ยนกันติ
เออ
ใครแต่มันบ่ฮ้อน โอ้ย รุ่นน้องฟ้านี่เมื่อยแล้วเด้เนี่ย
สุดท้ายก็ได้คือกันเด้อพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งคัก
ๆ เปื้อนเหมือนกันทั้งแม่ทั้งลูกเลยบัดนี้
เป็นกูสิจับได้นี่ โอ้ย ยาก
พอแล้วน้ำนะ พอแล้ว อ่ะ เทปลาให้เอฟซีเบิ่ง ถ้าต้มบัดนี้ เทลง โอ้ย แต่ก็เมื่อยอยู่
ไอ้ยักษ์ มาจับออกให้เนี่ย
เทเลย เทลงเลย
เทลงนี่บ่
เออ เทลงเลย
เทเลย
มันคือบ่ออก
โอ้ ตัวใหญ่ๆ มันสิโดดข้ามพุ้นได้บัดนี้
เดี๋ยวให้มันอยู่นี่ก่อน
เอาออกมา ยักษ์มันบ่กล้าเอากำนะ ไปกำออกมาให้มัน
แกงเลยตัวใหญ่ๆ
โอ้ย มันโดดออกแล้วนะ โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย เอ้า คนบ่มีแฮงกำปลาบ่เนี่ย เอาออกให้มันได้ เอาบัดนี้ เอาหัวทางใดเลือกหางออก เอา
มึงก็เทลงโลดเป็นอย่างเดิม
เออ เอา อยู่ไสแล้วบัดนี้ มันบ่ออก
ตัวใหญ่หลายจังซี่แหละ
โอ้ย เปื้อนหมดคันแล้วบัดนี้ ลงขี้ตมละ เออ โอ้ย ได้ตัวเดียวใหญ่ๆ เอ้ย ไปพุ้นแล้ว พ่อ เร็วๆ มาเอาปลาช่วยหน่อย โอ้ นี่ๆๆ เอา ไว้นะจ๊ะ แกงปลา แกงใส่มดส้ม ผักติ้วหน่อยหนึ่ง นี่ แล้วก็ผักสะอม
ฮะ
ผักสะอมนะจ๊ะทุกคน
ไม่กิน
ฝีมือลูกชาย
เย็นไม่กินข้าวเหรอ
สุดยอด หากินเก่งมาก น่ากินมากไหมจ๊ะทุกคน พร้อมกินแล้วตอนนี้ ยังไม่ได้อาบน้ำเลย